สวัสดีค่ะ FC BallThai วันนี้นะคะ เราอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็วันนี้นะคะ มหาสารคาม เอสบีที เอฟ ซี นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะจะเป็นการแข่งขัน FA Cup รอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเกมวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของแฟนบอลทั้งสองทีมกันค่ะ ว่าวันนี้เขารู้สึกยังไงกันบ้าง คาดหวังอะไรกับเกมวันนี้กันบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแฟนบอลของระยอง เอฟ ซี นะคะ วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษคะ
เสกสรร ราตรีค่ะ
ทำไมถึงชอบเสกสรรคะ
อ่า หนูมองว่าเขาน่าจะมีศักยภาพแล้วก็มีแววในอนาคตได้ดี
คาดหวังอะไรกับเกมในวันนี้บ้างคะ
เอ่อ ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะ แต่ก็อยากให้ทีมระยอง เอฟ ซี ของเราชนะ
ค่ะ มีมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆนักฟุตบอลทีมงานสตาฟโค้ชบ้างไหมคะ
เอ่อ ขอให้สู้ๆกับเกมวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับแฟนบอลของระยอง เอฟ ซี นะคะ ไม่ทราบว่าออกเดินทางมากันตั้งแต่กี่โมงคะ
สี่ทุ่มค่ะ
สี่ทุ่มมาทำอะไรคะตั้งแต่สี่ทุ่ม
มาเชียร์บอลค่ะ
มาเชียร์บอลเดินทางไกลไหมคะเพลียไหมคะเพลียไหมคะ
ไปนู่นนี่นั่น ไกลค่ะ ไกลมาก
ไม่เพลียค่ะ
ไม่เพลีย
ไม่เพลียค่ะสู้ตาย
ยัง
ไม่ได้นอนเลยค่ะยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
สู้ค่ะ อ่าเที่ยวไหนบ้างคะวันนี้
วัดวัดอะไรนะ
วัด
ป่าวัดวังน้ำเย็นวัดป่าวังน้ำเย็น
วัดป่าวังน้ำเย็น
ที่ไหนอีกคะ
สวยมาก
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ร้าน
อาหารอะไร
ลาบอะไรนะไอ้อะไรนะ
ม่วนม่วน
มวนมวนลิ้น
ม่วนลิ้น
ม่วนลิ้นอร่อยไหมคะ
อุ๊ยอร่อยมากอร่อย
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
มากแนะนำแนะนำเอ่อเจ้าของน่ารัก
แนะนำ
ร้านกาแฟก็สวยมาก
ค่ะ
อร่อย
ค่ะ
เจ้าของน่ารัก
คาดหวังเกมในวันนี้ยังไงบ้างคะ
ชนะค่ะ
ชนะ
สามแต้มสามแต้มสามแต้มค่ะ
ชนะค่ะ ขอขอเก้าสิบนาทีจบแล้วนะคะ มาไกลค่ะ
มีมีอะไรอยากจะฝากถึงทีมงานนักฟุตบอลสตาฟโค้ชบ้างไหมคะ
ซื้อๆค่ะ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับแฟนบอลของระยอง เอฟ ซี ค่ะคาดหวังกับเกมในวันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็คาดหวังว่าวันนี้เราจะได้สามสามแต้มกลับบ้านค่ะ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมระยองทุกทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทุกท่าน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเล่นให้เต็มที่แล้วก็เอาสามแต้มกลับบ้านเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะค่ะตอนนี้เราอยู่กับแฟนบอลของระยอง เอฟ ซี นะคะคาดหวังเกมในวันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้ชนะนะคะ สักสองลูกก็ยังดี
ค่ะ
แล้วก็
แล้วอ่ะ
เป็นกำลังใจให้นักเตะทุกท่านนะคะ
ขอให้ได้หนึ่งลูกก็ยังดีค่ะ เพื่อเป็น
ใจ
ขวัญและกำลังใจให้ทีมระยองค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกพี่ๆนักฟุตบอลทีมงานสตาฟโค้ชไหมคะ
ก็ทำให้เต็มที่
ค่ะ
สู้ให้เต็มที่กองเชียร์เรามา พร้อมที่จะให้กำลังใจค่ะ
มาไกลด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ มาจากระยอง
มาออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมงคะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มค่ะ
โอ้สี่ทุ่มเลย โอเคค่ะ แล้วเจอกันในสนามนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเอ่อแฟนบอลของมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี นะคะเอ่อคาดหวังในเกมเกมในวันนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ อ่าขอให้ทุกคนในทีมเล่นได้เต็มที่ครับ ที่สุดความสามารถของตัวเองครับ แสดงศักยภาพแล้วก็ทำทำให้เต็มที่ก็พอครับ ในเกมนี้ไม่คาดหวังอะไรมาก
ค่ะ
ขอให้ก็ขอขอแค่มีชัยชนะในบ้านก็พอครับ
ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงนักฟุตบอลทีมงานสตาฟโค้ชบ้างไหมคะ
อ่าไม่มีอะไรครับสู้ๆครับสู้ๆอย่างเดียวพวกผมรอเชียร์อยู่ครับข้างสนามนี้มีพวกเสมอครับไม่แพ้แพ้ชนะก็มีพวกผมอยู่ครับเชียร์เหมือนเดิมครับสารคามเอ้ยสารคามเอ้ย
เอ๊ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแฟนบอลของมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี ค่ะ คาดหวังกับเกมในวันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ความคาดหวังนี่คือผลการแข่งขันนี่คือไม่ได้คาดหวัง คาดหวังว่าขอให้ฟอร์มดีในบ้านครับผม ขอให้แบบว่าเปิดเกมบุก เน้นเกมบุกก่อน อันดับแรกผลแพ้ชนะคือเป็นเรื่องรอง
ค่ะ ค่ะ
อยากได้แบบนี้มากกว่า
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ
ผมก็เช่นกันกับที่พี่เขาพูดไปเมื่อกี้ก็อยากให้มีรูปเกมที่บุกขึ้นแล้วก็บุกให้หลากหลายกว่านี้ครับ เราจะไม่เน้นความหวังผมก็ไม่เน้นผลที่ผลสกอร์อยากเน้นที่รูปแบบการเขาทำมากกว่า
ค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ
อ่าก็เหมือนกันครับก็คืออยากให้ได้ใจกองเชียร์
ค่ะ
วันนี้เล่นให้เต็มที่ผลแพ้ชนะออกมาเป็นยังไงเราเชียร์เหมือนเดิม
support เสมอ
ครับ support เสมอครับสารคามครับ
ค่ะ ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึง
มาลูก เป็นไงมาเร็ว
ทีมงานนักฟุตบอลสตาฟโค้ชบ้างไหมคะ
ก็อันไหนที่ดีอยู่แล้วก็ให้คงไว้ อันไหนที่แบบว่ายังต้องแก้ไขปรับปรุงก็อยากให้ปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป
ค่ะ
ยังไงแฟนบอลก็ยังเป็นกำลังใจให้และ support ให้เสมอครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวผมก็เหมือนกันครับ อยากให้นักกีฬาทุกคนทำเต็มที่ที่สุด แล้วก็พวกเราจะเชียร์อยู่ข้างๆเสมอครับ
ค่ะ
ฝากพนมพรลงหน่อยนะคะ พี่ชายหนูเอง นี่นี่นี่
อ๋อ
ยี่ยี่สิบสองยี่สิบสอง
โชว์โชว์โชว์เบอร์ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับยี่สิบสอง
มีมีป้ายด้วยมีป้ายด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
เอาเอาลงบ้างนะคะ
เป็นไง
พี่เขาเก่งนะ
ค่ะ
พี่เขาเก่งมากเขาขยันนะ
ต้องฝากบอกโค้ชค่ะ
ก็บอกโค้ช
ค่ะฝากฝากโค้ชโอ่งสุดหล่อ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ โปรโมทพี่ชายหน่อย เออ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแฟนบอลของมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี ค่ะ คาดหวังกับเกมในวันนี้ยังไงบ้างคะ
คาดหวังขอให้รูปแบบออกมาสนุกอะครับ แล้วก็ชนะคือกำไรครับ แค่มีบอลดูก็มีความสุขแล้วครับ
ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงทีมงานนักฟุตบอลสตาฟโค้ชบ้างไหมคะ
เอ่ออยากฝากถึงวิ่งให้สุดครับ พวกเราเชียร์อยู่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในสนามนะคะ ว่าเกมวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ หลังจบเกมค่ะ
เปิดกล้องไว้แล้ว ลั่นชัตเตอร์ตรงใจ ทุกสนามเราไปไม่ว่าใกล้หรือไกล จากแสงแดดจ้า จนถึงแสงไฟ เรื่องราวแฟนบอลไทยเราบันทึกไว้ทุกไฟ สองคนสองกลอง เดินทางไม่หยุดพัก นัดกับครูหนึ่ง ใจยังไม่เคยหล่นหายเล่าเรื่องด้วยหัวใจ ถ่ายทอดผ่านสายตาทุกโพสต์ทุกข่าวเต็มไปด้วยความหมาย เอฟ ซี บอลไทย
ระยอง เอฟ ซี ได้ประตูจากหมายเลขสิบแปดสเตดิโอจูเนียร์
นะครับ ในครึ่งเวลาหลังมี สาม ประตูเกิดขึ้นนะครับจากทางด้านของสเตดิโอจูเนียร์ แล้วก็หมายเลขยี่สิบสองครับเสสันลาตีและลูกที่สี่ครับเป็นทางด้านของสารัสสุทธิหมายเลขสิบห้า ก็แสดงความยินดีนะครับกับทางด้านของระยอง เอฟ ซี ด้วยผ่านเข้าสู่
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมในวันนี้นะคะระยอง ได้ สี่ ประตู แล้วก็มหาสารคามนะคะ ได้ไป หนึ่ง ประตูค่ะ ระยองกลับบ้านโดย happy ending ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เล่าเรื่องด้วยหัวใจ ถ่ายทอดผ่านสายตาทุกโพสต์ทุกข่าวเต็มไปด้วยความหมาย